จริงๆลุงแมวไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเกมนี้เลยนะครับผม Dead Space นะ เพราะว่าก็เคยเล่นมาทั้ง สาม ภาคคิดว่ารู้เรื่องหมดแล้วนะ แล้วก็พอมาดูกราฟิกอะไรต่างๆ ก็คิดว่าคงคล้ายๆเดิมมั้งก็เลยไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าหลังจากได้ Steam Deck มาก็เห่อนะ แล้วเขาบอกว่าเล่นได้ดีบน Steam Deck นะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อเกมนี้มานะ ตอนแรกนะครับเล่นบน Steam Deck ไปประมาณน่าจะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะ แล้วก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่ามันเฉยๆอะนะ ก็เลยคืนไปนะครับ แล้วก็คิดยังไงไม่รู้นะ ตัดสินใจเอามาเล่นอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าคราวนี้ลองเปลี่ยนมาเล่นบนตัว พี ซี นะครับ แล้วก็เป็น Super Ultra Wide แบบที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าโห เกมเนี้ยมันจะต้องเล่นแบบนี้สินะ ก็คือถ้าใครเล่นเกมนี้นะครับ ลุงแมวแนะนำว่าน่าจะเล่นบนทีวีจอใหญ่ๆนะครับ หรือว่าเล่นบนตัว พี ซี นะ จอใหญ่ๆหน่อยนะครับผม แล้วก็เปิดเสียงมาเต็มนะ หรือว่าใส่หูฟังนะครับ โอ้โห ฟิน <laughs> ฟินนี่คือยังไงนะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับผม อันแรกก่อนเนี่ยก็คือตัวเกม เอ่อ Dead Space ของปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็เป็นเวอร์ชันรีเมคใช่ไหมครับ แต่ว่าลุงแมวรู้สึกว่ามันให้บรรยากาศของเกมเดิมได้ดีมากๆเลยนะ คือมันเป็น Survival Horror แบบ ที่ถ้าเป็นคนรุ่นเก่าแบบลุงแมวเนี่ยอาจจะคุ้นเคยนะครับ ก็คือมันไม่รีบ อันแรกเลยนะ คือมันใช้ระบบการเซฟเป็นจุดๆๆเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะเราจะต้องคิดนิดนึงว่าจะทำอะไรนะครับ ต้องค่อยๆไปอะเนาะ เพราะว่าถ้าตายแล้วมันเดือดร้อน แล้วก็จะมีการถวิลหาการเซฟอยู่ประมาณนึงนะ ซึ่งมันเป็นโครงสร้างเกมแบบเก่านี่เขาไม่ค่อยนิยม เขารู้สึกว่ามันไม่สะดวกสบายใช่ไหม แต่ว่าเกมนี้มันยังเป็นแบบนั้นอยู่ ซึ่งลุงแมวชอบมากเลยนะครับ มันทำให้ลุงแมวไม่ต้องรีบไปข้างหน้าเท่าไหร่นะ แต่ว่าต้องไตร่ตรองให้ดีนะครับว่าจะวางแผนยังไงเนาะ แล้วก็ประกอบกับว่าเกมนี้มันมีระบบการอัปเกรดเนาะ ใช้ตัวโหนดนะครับ ในการไปอัปเกรดชุดเกราะเนาะ ทั้งอาวุธต่างๆนะครับผม เพราะฉะนั้นน่ะทุกครั้งที่เราได้ทำการอัปเกรดใช่ไหม เราจะรีบกลับไปที่จุดเซฟนะครับ เพราะว่ามันจะตายอ่ะ กลัวมันจะตายเนาะ ซึ่งอันนี้มันเป็นความรู้สึกของการเล่นเกมแบบเก่าสำหรับลุงแมวนะ แล้วลุงแมวชอบมากนะครับ มันทำให้เราไม่รีบนะ แล้วก็ค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเข้าไปในโลกที่เขาสร้างขึ้นเนาะ เพราะว่ายิ่งเราสังเกตเท่าไหร่นะครับ ยิ่งเรารู้รายละเอียดมากขึ้นเท่าไหร่เกี่ยวกับโลกของเขาเนี่ย มันก็อาจจะไปเจอแบบห้องลับอย่างเงี้ยนะ หรือว่าไปเจอส่วนอัปเกรดอุปกรณ์ของต่างๆนะครับ มันทำให้เพลิดเพลินมากในการอยู่ในโลกนั้นเนาะ แต่ว่าที่มันตลกก็คือว่าในขณะเดียวกันโลกที่เขาสร้างขึ้นน่ะ มันไม่ใช่โลกแฟนตาซีน่ารักใช่ไหม แต่ว่ามันคือโลกของความสยองขวัญนะ ซึ่งลุงแมวว่าเขาทำได้ดีมากเลยนะครับ ตอนแรกที่ลุงแมวไม่ได้คิดจะซื้อมาเล่นอันนึงเนี่ย ก็เพราะว่ารู้สึกว่าเกมนี้มันเป็น linear นะ มันเป็นเกม เอ่ แบบเนื้อเรื่องใช่ไหมครับ แล้วก็เล่นค่อนข้างเป็นเส้นตรงแหละ ถึงแม้ว่าจะมี side quest อะไรบ้าง แต่เราก็รู้สึกว่ามันจะคุ้มเงินหรือเปล่านะ ตั้งพันกว่าบาท สองพัน กว่าบาทเนี่ยเนาะ มันจะคุ้มที่จะเสียหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอาจจะเล่นได้รอบเดียวหรือว่าใช้เวลาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แตกต่างจากเกม Open World หลายๆเกมที่รู้สึกว่าซื้อมาแล้วมันคุ้มกว่านะ แต่ว่าพอมาเล่นจริงๆอ่ะ เกมแบบนี้นะครับ เสน่ห์ก็คือถ้าเกิดเขาสร้างโลกขึ้นมานะ แล้วโลกในนั้นมันมีรายละเอียดดีๆแบบที่เกมนี้ทำอะครับ เราก็จะรู้สึกเหมือนกันนะว่าโอ้มันคุ้มเงินนะ รายละเอียดเขาเยอะมากนะครับ แล้วก็ลุงแมวรู้สึกได้ถึงความสนุกนะในการค่อยๆไปในแต่ละห้องแต่ละส่วนนะครับ แล้วก็ไปดูว่าแต่ละอันเป็นยังไง แล้วมันมีบรรยากาศที่แบบน่าขนลุกขนพองสยองขวัญ รวมไปถึง sound ประกอบนะครับ ที่ลุงแมวจำไม่ได้แล้วว่าอ่านมาจากที่ไหนนะ ที่เขาบอกว่าคนทำ sound เกมเนี่ยรู้สึกว่ามันน่ากลัวมากนะ ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ คือเหมือนกับเดินไปเรื่อยๆเนาะ เราก็จะเจอตรงนั้นตรงนี้ แต่ว่ามีหลายครั้งที่ลุงแมวรู้สึกว่ามันน่ากลัวขนลุกเลยอะ นั่งเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยนะ แล้วก็แบบโอ้มันน่ากลัวมาก อันนี้ขนาดเปิดลำโพงไม่ดังนะ เพราะกลัวนี่แหละ แต่ว่าถ้าใครกลัวพวก jump scare นะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะ เท่าที่ลุงแมวเล่นมายังไม่เจอ jump scare แบบ ตกใจแบบสุดขีดอะไรเงี้ยไม่มีนะ ก็คือมันจะโผล่มาศัตรูมันจะโผล่มาเฉยๆนะครับ อ่ะพอพูดถึงศัตรูนะ ตัวศัตรูเนี่ยก็ดีเลยนะครับ มันน่าสนใจมากเพราะว่า เดี๋ยวนี้เราเล่นเกมกันอะเรามักจะถูกฝึกมาใช่ไหมให้ยิง headshot นะ <laughs> เป็นหลักนะ แต่เกมนี้คือมันยิง headshot แล้วศัตรูมันไม่ตาย เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องเล็งที่อื่นนะ เราจะต้องเล็งที่แขนที่ขา ที่หรือไม่แน่ใจลำตัวนี่จะเป็นยังไง แต่หัวก็เป็นส่วนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นน่ะพอเราเจอศัตรูปุ๊บอะมันจะเกิดความแบบเฮ้ยเฮ้ยมันขัดกับสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วด้วยความตกใจของเราอะเราก็จะยิง headshot อะซึ่งอันเนี้ยรู้ไหมว่ามันดี มันทำให้เราเหมือนจะต้องแบบ เหมือนกับใช้สัญชาตญาณส่วนอื่นในการควบคุมบังคับอะครับ ต้องควบคุมตัวเองมากกว่าเดิมนะ มันทำให้ทุกครั้งในการต่อสู้เนี่ยมันตื่นเต้น แล้วก็ตัวสัตว์ประหลาดที่เขาสร้างขึ้นมา รู้ไหมว่ามันมีความรู้สึกว่ามันถึงตายจริงๆ คือมันบุกเข้ามาแบบ เอ่อเกะกะละลานอ่ะ คือเข้ามากะทำร้ายเราแน่นอน เกมที่ลุงแมวเพิ่งเล่นอย่างเช่น Hogwarts Legacy เนี่ย หรือว่าเกมอื่นๆนะที่ เป็น Open World ต่างๆ เวลาเราไปในที่ต่างๆเนาะ บางทีเราก็เจอสัตว์ประหลาดแล้วก็ไปตีๆฆ่าอย่างเงี้ย แต่เราก็มีคำถามอยู่ตลอดว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมเราต้องฆ่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้ด้วย นอนพวกเนี้ยเขาก็อยู่ในป่าของเขาใช่ไหม เขาก็อยู่ในพื้นที่ต่างๆเขา แล้วเขาก็ไม่ได้มีท่าทีจะมาบวกอะไรเรา ถ้าเกิดเราไม่เข้าไปยุ่งกับเขาอะ แต่ว่าเกมเนี้ยมันไม่ใช่เลยนะ คือแบบเดินๆอยู่แบบโอ้โหแบบมาเลย แล้วมาเร็ว แล้วแบบท่าทางนี่คือคุกคามอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แบบว่าจะมาจัดการเราแน่ๆอย่างเงี้ย ลุงแมวเลยเข้าใจอารมณ์มากว่าพอฆ่าศัตรูเสร็จอะทำไมต้องกระทืบนะ แน่นอนว่ากระทืบอันนึงก็คือมันได้ของใช่ไหม มันจะได้ผลประโยชน์ มันจะมีของโผล่ออกมา แต่ว่า อีกอันนึงนะที่เป็นผลประโยชน์ชัดเจนมากนะครับ ก็คือมันได้ความสะใจในอารมณ์ประมาณว่าเมื่อกี้มันจะฆ่าเราใช่ไหมอย่างเงี้ยเราขอกระทืบมันคืนหน่อยสะใจว่าอย่างเงี้ยมันรู้สึกอย่างนั้นเลยนะ รู้สึกแบบโอ้ <laughs> สนุกดีนะครับลุงแมวเชื่อว่าถ้าใครเล่นน่ะจะต้องแบบกระทืบไอ้ตัวเนี้ยแน่นอนนะ แล้วก็ฟีเจอร์ที่เขาเพิ่มเข้ามานะ แน่นอนลุงแมวเพิ่งเล่นไปประมาณ สอง ชั่วโมงแรกอยู่เลยนะครับ อันนี้เป็นสัมผัสแรกนะ พวกเอ่อ ลอยตัวนะ ก็โอเคนะครับ ก็ณจุดนี้ยังไม่เจอว่าแบบมีเวียนหัวหรือว่าบังคับยากอะไรนะครับ แล้วก็ตื่นเต้นดีนะ หรือว่าการที่ มีเอ่อต้องไปเปลี่ยนเส้นทางแบตเตอรี่ใช่ไหมเพื่อไปในโซนต่างๆที่ถูกซ่อนไว้อย่างเงี้ย อันนี้ก็สนุกดีนะครับทำให้รู้สึกว่าตัวยานที่สร้างขึ้นน่ะมัน มันเอ่อวนไปวนมาก็จริงเนาะแต่ว่ามันไม่รู้สึกว่าเดินวิ่งวนแล้วมันน่าเบื่อนะเหมือนหลงทางหรือว่าเป็นฉากซ้ำๆอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่ามันมีส่วนที่เรายังอยากไปสำรวจแล้วเรายังไม่ได้ไปนะครับรู้ไหมว่าเขาออกแบบโลกได้ดีนะรวมไปถึง สีหน้าตัวละครนะครับผมคุณภาพของกราฟิกนะการพากย์ต่างๆนี่ก็ดีเลยนะรู้สึกได้ว่าโอ้นี่เหมือนเราดูหนังสยองขวัญ ทุนสูงนิดนึงนะเวลาเล่นเนี่ยนึกถึงพวกหนังอย่างเอเลี่ยนอย่างเงี้ยครับเอเลี่ยนภาคสองนะก็ให้ feel แบบนั้นเลยอ่ะคือเราไปคนเดียวนะแล้วก็ไปเจอตัวสัตว์ประหลาดต่างๆถ้าเราจำไม่ผิดนะใช่ไหมตัวเอกเราจะเงียบๆเนาะถ้าภาคเก่าๆนะแต่ว่าตอนนี้ตัวเอกเราพูดได้นะครับมันก็เสริมสร้างบรรยากาศเป็น background story นะ ภาพรวมคือสนุกเลยนะครับสนุกเลยนะแล้วก็ถ้าใครหาแบบเกม Survival Horror แบบโบราณนะค่อยๆเดินไปนะครับไม่รีบเนาะเข้าไปในโลกที่มันน่ากลัวเนี่ยนะแล้วก็น่ากลัวขนลุกขนพองมากเนี่ยแล้วลุงแมวว่าเกมนี้เล่นบนคอนโซลน่าจะฟินมากบนหน้าจอทีวีใหญ่ๆนะครับหน้าจอคอมใหญ่ๆหน่อยนะใส่หูฟังปิดไฟนะโอ้โหสนุกมากนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสัมผัสแรกของ Dead Space นะเดี๋ยวเล่นต่อไปแล้วเป็นยังไงจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างก็แบ่งปันกันมาได้นะครับแต่ว่ารบกวนก็อย่า spoil นะก็เล่นไปได้นิดเดียวอยู่เลยนะครับผมก็ไม่อยากจะเสียอารมณ์นะขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับวันนี้วันจันทร์อีกแล้วนะวนมาอีกแล้วนะครับเมื่อไหร่วันจันทร์จะหมดไปสักที <laughs> โอเคเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่านครับสวัสดีครับผม